โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินน้ำจะมาอธิบายว่า EQ แต่ละปุ่มแต่ละอัน 20 เฮิรตซ์ 25 เฮิรตซ์เนี่ยเสียงมันเป็นยังไงนะ จะไล่ให้ดูแต่ละปุ่มว่าเสียงจะเป็นแนวไหน เสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมนะ จะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้ 20 เฮิรตซ์ 20 เฮิรตซ์เนี่ยจะเป็นน้ำเสียงของโทนทุ้มลึกนะ ตัวนี้ถ้าสมมุติถ้าเราปรับจริงๆอ่ะ ถ้าเราปรับจริงๆอ่ะเสียงมันจะดูไม่ออกเลยว่ามันมีเสียงเปลี่ยนกันนะ อันนี้ 25 นิ้วก็ 25 เฮิรตซ์ก็เหมือนกัน ก็คือต้องปรับควบคู่กันไปนะคะ อันนี้นะสองปุ่มนี้นะ ส่วนปุ่ม 31.5 31.5 จะเป็นเสียงจะทำให้เสียงหนา แต่ถ้าเราปรับขึ้นมาเนี่ยถ้าเราปรับแบบปรับมั่วๆเลยขึ้นมาสู่อย่างเงี้ยมันจะทำให้เสียงเบสเบลอ อันนี้นะ 31.5 เฮิรตซ์นะ ส่วน 40 40 กับ 50 เนี่ย คือต้องใช้คู่กันนะ มันจะเป็นเบส มันจะทำให้เสียงเบสชัดขึ้น ปรับขึ้นมาจะเสียงใส เสียงแจ๋วเลย ตัวนี้นะสองอันนี้นะ 40 กับ 50 เฮิรตซ์นะ ถัดมาจะเป็น6 63 เฮิรตซ์ 63 เฮิรตซ์จะทำให้เสียงเบสชัดเจนขึ้น เสียงแน่น เสียงแน่นกระแทกชัดเจนขึ้นนะ ตัวนี้นะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัว 80 80 เฮิรตซ์จะทำให้เสียงเบส มีเสียงเบส เสียงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระเดื่องเนาะ อ่ะ เสียงเบส เสียงกระเดื่องอ่ะ จะทำให้น้ำหนักเสียงอ่ะ ดีขึ้นนะ ไอตัวนี้นะ ก็คือควบคุมกันไป ตัวนี้นะคะ ตัว 80 นะ ถัดมาจะอยู่ที่ตัว 100 100 เนี้ย เนี่ย 100 ตัวนี้ปุ่มนี้นะ จะเป็นปุ่มเสียงที่แบบโซโล่โซโล่เบสชัดเจนขึ้น เสียงพวกกระเดื่อง พวกกลอง จะทำให้กระแทกมากขึ้นนะ อันนี้นะ ลองปรับดู แล้วแต่เพราะว่าที่พูดมาเนี่ยก็คือลูกค้าไม่ใช่ว่ามันจะปรับตายตัวเลยนะ ก็คือแล้วแต่ลูกค้าจะปรับ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันนะ ถัดมา 125 ถึง 200 อ่ะสามปุ่มนี้นะ ปุ่ม 125 125 160 200 นะ ก็คือมันจะเป็นปุ่มเสียงจะออกแข็งๆหน่อย พวกเบส พวกกระเดื่อง พวกเสียงกลองเนาะ ถ้าสมมุติเราปรับมากนะ ถ้าปรับมากเลยอะ่ะ เสียงมันจะออกบวมๆนิดนึงนะ แต่ก็ระวังหน่อย 3 ปุ่มนี้นะคะ อันนี้นะ3ปุ่มนี้นะ 125 106 160 แล้วก็ 200 นะคะ อันนี้ 3 ปุ่มต้องปรับควบคู่กันไปนะ อันนี้แจ้งก่อน ถัดมาเราอยู่ที่ 250 250 นี้จะเป็นปุ่มลูกชัด ลูกชัดคืออะไร ปุ่มลูกชัดของเบส ของกระเดื่อง ของนักร้อง เสียงจะมีเสียงทุ้มเสียงใสขึ้นมาแบบลึกๆเลย ตัวนี้นะ ตัวนี้ปุ่ม 250 ถัดมาจะเป็นปุ่ม 315 เนาะจะเป็นเสียงแบบเสียงพวกนักร้องนะเสียงพวกนักร้องที่สมมุติว่าเขาปรับเสียงเขาก็จะปรับเสียงประมาณนี้พวกนักร้องเสียงจะออกนุ่มๆเสียงอิ่มๆลึกๆเนาะจะเป็นปุ่มนี้ถัดมาปุ่ม400เห็นไหมมาครึ่งทางแล้วมาครึ่งทางแล้วอันนี้ปุ่ม400จะเป็นเสียงนุ่มลึกเสียงนุ่มลึกจะได้อารมณ์แบบเสียงร้องชัดเจนขึ้นปุ่มตัวนี้นะถัดมาจะเป็นปุ่มตัว500นะ500จะเป็นมันจะมาเป็นพวกเสียงกลางแล้ว ปุ่ม500 500เป็นต้นไปนะ500จะเป็นปุ่มพวกเสียงกลางจะทำให้เสียงกลางชัดเจนขึ้นเวลาเราร้องเพลงจะทำให้มีเสียงหนาเสียงบางเสียงใสเราสามารถปรับได้แต่เราก็คือ ปรับประมาณขึ้นมานิดนึงก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วแต่ความชอบของเราเนาะ ถัดมา630 630จะเป็นเสียงกลางจะช่วยเพิ่มเนี่ยนะอันนี้จะเป็นตัวเสียงกลางจะช่วยดันตัว500ช่องเนี้ยขึ้นคือต้องปรับพูดง่ายคือต้องปรับควบคู่กันไปแหละเพราะว่าจะทำให้เสียงมันจะดันขึ้นช่วยกันเนาะสองช่องนี้ ถัดมาจะเป็นตัว800ตัว800นะมันจะเน้นพวกเสียงคำพูดเสียงเราร้องจะทำให้ชัดเจนขึ้นเสียงจะคมชัดมากขึ้น ถ้าเราปรับมากเกินไปนะถ้าเอาปุ่มเนี้ยปรับสุดเลยเสียงมันจะดูไม่เพราะเสียงมันจะดูไม่ธรรมชาติตัวนี้นะเนี่ยอันนี้ตัวนี้ก็คือตัวนี้เลยต้องเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะพวกเรื่องเสียงถ้าเราร้องถ้าเราปรับมากขึ้นอย่างเงี้ยเสียงร้องเราอาจจะเพี้ยนได้หรือว่าถ้าสมมุติเราปรับลงมากมันก็จะไม่เพราะเสียงมันก็จะเบอร์ต้องปรับไว้ระยะตรงกลางเพิ่มมานิดนึงก็ได้จะทำให้เราเสียงเพราะเสียงใสมากขึ้นนะ ตรงนี้นะ 1K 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 จะเป็นพวกความถี่ของการพูดนะมันจะเป็นโทนความถี่ของการพูดนะมันจะช่วยทำให้เสียงเราใสขึ้นเสียงให้เราเสียงชัดเจนนะเสียงตัวนี้นะตัวนี้ปุ่มนี้นะคะลองปรับดูนะ ตัวนี้ปุ่ม 1 1.25 1 1.6K แล้วก็ 2K เนี่ย3ปุ่มนี้ขออนุญาตดันขึ้นนะจะได้ดูชัดๆอันนี้ปุ่มนี้จะเป็นเสียงที่คมเสียงกลางพูดเสียงจะหนาแต่เวลาเราร้องเพลงนะเสียงอันนี้ควรลดลงนิดนึงนะไม่งั้นมันจะทำให้เสียงไม่นุ่มเสียงไม่เพราะเสียงแข็งๆ3ปุ่มนี้นะถ้าเราร้องเพลงนะแต่ถ้าเราพูดเราอะไรเราก็ควรปรับลงมานิดนึงก็คือ3ปุ่มนี้นะขออนุญาตเลื่อนลง ถัดมามันเป็นตัว 2.5K แล้วก็ 3.15K นะ2ปุ่มนี้ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะคะเพื่ออธิบายนะก็คือตัวนี้เสียงตัวนี้จะทำให้เสียงร้องจะใสขึ้น อันนี้มาที่จะออกทางเสียงแหลมแล้วจะออกทางเสียงแหลมแล้วนะจะถัดไปนี้จะเป็นของเสียงแหลมแล้วอันนี้นะจะทำให้เสียงใสขึ้นเราลองปรับดูนะคะ2ปุ่มนี้ต้องปรับควบคู่กันนะ โอเค ถัดมา 4K 5K 3 3จุด6.3K นะ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นปั๊บ2ไอ้3ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางที่คมชัดบาดหู จะเสียงทำให้เสียงใสทำให้เสียงใสทำให้เสียงพูดจาแบบเหมือนเราพูดเราปรับเนี้ยเสียงจะเพราะขึ้นระดับหนึ่งเลย แต่ก็คือเราอย่าปรับมากเกินไปนะ เดี๋ยวเสียงจะแหลมแสบหูนะคะไอ้สามปุ่มนี้นะ ปรับควบคู่กันไป ขออนุญาตเอาลงนะคะ ถัดมาจะเป็น 8K กับ 10K ขออนุญาตเลื่อนขึ้น 8K กับ 10K ตัวเนี้ยจะทำให้เสียงปลายตอนเวลาเราร้องอ่ะ เสียงปลายมันจะทำให้ใส จะทำให้คมชัดทำให้ลึก เนี่ยสองตัวนี้นะสองตัวนี้เลยก็คือถ้าเราร้องเพลงเราจะเน้นตัวนี้ เพราะว่าเสียงมันจะนุ่มใสละเอียดไปเลยนะสองตัวนี้นะ ถัดมานะคะสามตัวนี้เลยสามตัวนี้ปุ๊บดันขึ้นสามตัวนี้จะเป็นช่วงปลายเสียงแหลม ช่วงปลายเสียงแหลมนะ ก็คือจะทำให้เสียงแหลมชัด เสียงแหลมชัดเสียงแหลมใสนะ ตอนเวลาเราปรับขึ้น แต่ก็คือเราก็ต้องดูเนื้อเพลงด้วยว่าเนื้อเพลงที่เราเปิด เนื้อเพลงที่เราร้องอ่ะ มันเป็นเสียงแนวไหน เสียงแหลมมากไหมเสียงนุ่มไหมลึกไหมก็ลองปรับดูนะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะก็คืออันนี้เป็น EQ 2 ชั้นนะที่อธิบายให้ฟังก็คือมันเหมือนกันแหละอ่ะมันเหมือนกันนะ ก็คือแต่อธิบายแค่ด้านบนให้ฟังว่ามันแต่ละปุ่มแต่ละอัน แต่ละปุ่มแต่ละอันมันใช้งานยังไง แต่อันนี้ก็คือคร่าวๆนะ ความรู้คร่าวๆของแอดมินเองแหละ เพิ่งไปศึกษามา แต่ก็คือบางคนก็ไม่รู้ก็สอบถามมาเยอะ ก็เลยไปศึกษามาพูดความรู้ให้ฟัง ถ้าผิดพลาดประการใด สามารถแนะนำหรือติเตือนในใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินเอาไปปรับปรุงนะ ถ้าลูกค้าอยากได้ EQ ตัวนี้นะ EQ ตัวนี้จะเป็น EQ 2 ชั้น แบบนี้เลย EQ 2 ชั้น ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าลูกค้าจะซื้อแยก แยกได้เหมือนกัน ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,390 บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางได้ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกล บวกเพิ่มกล่องละ 50 บาทค่ะ